มา มา โอเควันนี้มาประกอบติดตั้งโต๊ะสนุกเกอร์นะครับผมให้ น้องนะครับโกบูมอินเตอร์นะครับนี่ตัวนี้ ย้ายมาจากบ้านเก่าจากชั้น2ลงชั้น2แล้วก็มาขึ้นชั้น2ที่โกดังใหม่ครับน้องทำโกดังใหม่แล้วก็ย้ายโต๊ะบรรยากาศห้องทำใหม่สวยมากครับเนี่ยดู อันนี้ความกว้างความยาวน่าจะประมาณ6เมตรกว่า กว้าง6เมตรกว่ายาวน่าจะประมาณ8เมตร เนี่ยพรมนี่ก็สวยมากสีชัดแจ่มเลย น้องใช้เป็นโต๊ะทรงสตาร์นะครับผม หินชนวนนี่เป็นหินชนวนอิตาลีนะครับแล้วก็ใส่จิ้งเหล็กจิ้งเหล็กตัวนี้เป็นยางนอตเทิลเลยนะ วันนี้ก็มาประกอบให้น้องก่อน ดู ตัวนี้สีเราทาง ที่ร้านเราทำเองนะครับผมสีขาวทอง ทองขาวขาทองขาว